ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็วันนี้จะมา reaction ร้องข้ามกำแพงกันต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็น พี่คิวนะครับผมตาพี่คิวแล้วนะครับผมก็มีคนขอมาว่าอยากดูแล้วเราก็จะมาดูความขี้แกล้งของพี่นนท์กันด้วยนะครับผมก็มารับชมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไป
หลงกลเธอแล้วทำไงได้
โอ้ เอาเพลงนี้เลยเหรอ
จะถอนตัวแต่ใจ
หลงกลของหินเหล็กไฟนะฮะ
มันไม่ยอมห่าง
หลงกลเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง
ยากแน่
ลองดูอีกที
หรือเปล่า
เจ็บนี้ไม่ถึงตาย
หุ่นค่อนข้าง ใหญ่พอสมควร
ใหญ่ เฮ้ยเก่งมาก เก่งมาก
อ่ะ เก่งมาก <laughs> พี่นนท์ถูกเหรอ
คำที่เธอบอก
แม่กมลอะไรเมื่อกี้เหรอ
คำที่เธอหลอก
ผมยังคิดไม่ออกอ่ะ
ให้แยกไม่ออกจะเชื่อคำไหน
โอ้
ใครก็เตือนอยู่ว่าดูเธอให้แน่ใจแต่หูตามันลายแทบไม่รู้ตัว
เสียงสูงมาก แม่มัน
แม้จะเคยเจ็บ แม้จะเคยผ่าน ใช่จะอ้างเธอได้เข้าใจ เธอยังยืนยันให้มองเธอในแง่ร้าย เธอไม่ใช่ใครที่น่าหวั่นกลัว
เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ
โหแน่นมาก
เธอทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ
หลงกลเธอแล้วทำไง
ไก่
ได้
อัญชุลีออน
จะท้อนตัวจะใจ ยังไม่ยอมห่าง
เขาคือใครเขาคือแม่พี่คิวเหรอ
หลงกลเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง
หรือไม่ใช่
ลองดูอีกที
แต่ร้องดีมากร้องเพอมาก
เจ็บนี้ไม่ถึงตา
หลงกลเธอแล้
พี่คิวร้องเสียงสูงมากนะ
ได้ จะถอนตัวแต่ใจ
มันไม่ยอม
หลงกลเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง ก็ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย
แม่สวัสดีครับ
แม่เลยเหรอ
ไม่เจอแม่นาน
อันนี้คือง่ายมาก
จริงเหรอ
ง่ายมาก
ง่ายเหรอ
อันนี้แบบโอ้โหเรื่องจริง
เรื่องจริง
หัวผมแวบแรกก่อนที่จะได้ยินเสียงผมนึกถึงพี่ตงเหน่งรัดเกล้าก่อนอันนี้ในหัว
พี่ต้องเหน่งพี่รัดเกล้าอมรดิตครับ
เป็นลูกไงเนี่ยจำเสียงแม่ไม่ได้
ไอ้ พี่จะบอกว่าแม่เข้ามาเองเลยนะ
ใช่ ประสบความสำเร็จในเมืองไทย แสดงได้ร้องได้ แม่มีครบปะล่ะ
แม่กูไม่ได้แสดง
บัลลังก์เมฆไงบัลลังก์เมฆไงก็ร้องเพราะ
เหมือนพวกคุณกำลังด่ากันอยู่เลยนะ คือเป็นแค่คำสรรพนามในการเรียกถูกไหมฮะ
แม่ของคุณคิว
ไม่ใช่กู
มันไม่ใช่แม่
คือจริงๆคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมแบบรู้จักมาตลอดเลย
ครับ
แล้วก็จริงๆผมเนี่ยคุ้นเคยกับเขามาตลอดด้วยพี่เห็ดเผาะครับอันนี้ผมบอก
เห็ดเผาะ
ผมบอกเลย
จริงๆบอกชื่อเลยเหรอ
เรื่องจริง
ที่คุณคุ้น
เรื่องจริง
เมาครับไม่ใช่เห็ดเผาะฮะ
ว่าแล้วทีมงานมีใส่ถุงมาเผื่อไหม
เอ้ย
ฉันว่าทุกคนหลอกเธอ รวมถึงนักร้องหลังกำแพงของเธอด้วย
อันนี้อีฉันควรจะเชื่อใช่ไหมคะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยเสียงเนี่ยเขาดัดจากลูกทุ่งมาเป็นร้องเพลงนี้กับคุณ
โอ้ยเป็นสายลูกทุ่งครับ
เฮ้ยพี่เป็นตรงไปนะ
ลูกทุ่งระดับโลก
ลูกทุ่งอยู่ที่ไหนก็โลกทั้งโลกนั่นแหละ
ไม่เห็นต้องขึ้น
เมืองลองคิดดูว่านักร้องลูกทุ่งเดี๋ยวนี้ไม่อยู่เมืองไทยหรอกเขาไปทัวร์ต่างประเทศกันหมด
จริงจริง
ลูกทุ่ง
เสียงแหบ
เสียงแหบตัวบ้าบ้า
บ้าด้วย
ตัวบ้าบ้า
รูปร่างเป็นยังไงพี่เบน
รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยพี่ชอบไหมชอบไหม
มาเป็นเพลง
ไม่เคยผิดหวัง
ยอมรับตรงๆเลยบางจังหวะที่พูดกันนะสงสารหน้าพี่คิวเหมือนกัน
พี่คิวดูเครียดมากเลย
ตื้อมากเลยเนี่ย
หน้าพี่คิวเสียหมดเลยมารายการเนี้ย
ผมว่าพวกคุณเนี่ยอยากจะให้เขาผิดอีกแล้ว
เฮ้ยคุณจะช่วยเขาอีกแล้ว
เพราะออกไปออกมาคุณก็บอกเรียกแม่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 กันหมด
เดี๋ยวนะได้ข่าวพี่ก็ยกมือไหว้กับผม3คนเมื่อกี้
แล้วไหว้ก่อนใครด้วย
ไหว้คนแรกด้วย
คุณอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็นเขาจะทายไปในเส้นทางรุ่นแม่แต่นี่ไม่ใช่เป็นรุ่นเด็กครับ
อายุน้อย
ดัดเสียงครับคุณดัดเสียงให้ต่ำไงนี่เขาดัดเสียงให้เด็ก
พี่คิวครับคนนี้คือไร้สาระมันไม่มีความจริงอยู่ในสิ่งที่คนเหล่านี้เขาพูดอยู่แล้ว ผมบอกเลยว่าคนคนนี้รุ่นใหญ่เลยเป็นระดับโลก
ระดับโลก
ระดับโลกเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
โอ้
พูดจาเหมือนไม่ได้อยู่รายการเดียวกัน
ไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ฟลัววงคิว
พี่ฟลัว
แน่เห็นไหมเป็นไง
ตลกตลก
เป็นไงแม่ผมตลกไหมถ้าไม่ใช่ระดับโลกไม่มีทางฮาแบบนี้
โอ้พี่เห็ดเผาะตลกขึ้นเยอะเลย
เราเคยร่วมงานกันมาก่อนไหมฮะ
เคยค่ะ
เคยด้วยเราเคยร้องเพลงด้วยกันไหมฮะ
ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยครับ
ส่วนมากเจอพี่คิวที่ไหนครับ
เป็นงานร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
คุณเคยแสดงละครเวทีไหมฮะ
เล่นทุกอย่างที่เขาจ้างค่ะ
เล่นทุกอย่างครับ
เงินล้วนๆไม่มีอย่างอื่นปนเลย
ความจนมันน่ากลัวครับคุณสิ
ครับผม
ช่วงนี้ต้องเอาหมด
นึกไม่ออกอ่ะ
เขามีแฟนอยู่ในวงการบันเทิงด้วยครับ
เหรอ
เป็นระดับพระเอกเลยอะแต่เป็นแฟนกับนักร้องคนนี้ อุ้ยผมพูดนักร้องได้ใช่ไหม
โอ้ไม่แปลกใจเลยอยู่วงการมานานยังเล่นไม่เนียนอยู่เลย
เอ้ยเอ้ย
มากเล่นอุ๊บเล่นอุ้ยอะไรแม่งไม่เหมือนจริง
น้องๆ น้องๆพูดอย่างเงี้ยถุยน้ำลายใส่พี่
เอ้าทำได้เหรอฮะ
เอาเถอะจำได้เหรอ
โอ้ยจะเอาจริงด้วย
คือเป็นนักร้องที่เก่งมาก
สรรพนามที่เวลาเราเจอเขาข้างนอกเราจะเรียกเขาว่าอะไรครับนนท์
พี่ก็ได้แม่ก็ได้นี่รุ่นใหญ่ไงเขาเป็นรุ่นใหญ่
พอแม่แล้วมีต่อไหม
แม่อะไรไหมเนี่ย
ไม่แล้วถามดูใบ้ให้เพิ่ม
ครับ
ส่งไวส่งไว
ระดับแชมป์
นี่คือคำบอกใบ้ที่ดีมาก
ระดับแชมป์
คุณเคยประกวดร้องเพลงหรืออะไรอย่างงี้ไหมฮะ
แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเมื่อกี้ที่ใบ้พี่ไม่ได้ฟังเลยเหรอ
เอาอีกทีไงอีกทีไง
เขาคงไม่ประกวดมั้งถ้าเขาได้แชมป์มาใช่ไหมพี่
เลยงงเลยเนี่ย
เคยค่ะ
เคยครับ
ใกล้ตัวคิวที่สุดแล้วที่ประสบความสำเร็จระดับโลก
คนนั้นคือ
แม่แม่มึง
ไปอยู่กับแม่
แม่มึง
เหมือนหลอกด่าแม่กันตลอดเวลา
ผมก็ว่าเห็ดเมาหายไปไหนไปอยู่ที่พี่มาเรียมหมดเอง สายมุ่งแล้วด้วยแทงแหลมอยู่แต่ตรงนั้น
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
แต่แวบหนึ่งผมแอบนึกถึงคนหนึ่งขึ้นมาพอนึกถึงเสียงเมื่อกี้ที่ถามว่าประกวดร้องเพลงคือมันนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะมันมีอยู่เสียงคนหนึ่งที่แวบขึ้นมาว่าเหมือนเขาเคยประกวด KPN อะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะนี่เดานะเดาเขาเล่นละครเวทีเรื่องชายกลางล่าสุดอะที่เล่นเป็นตัวแม่ผมจำชื่อพี่ไก่อะไรป่ะ
ฮะ
โอ้รายการเงียบขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ซีเรียส
มารายการนี้ผมไม่เคยเจอเงียบขนาดนี้มา
ไก่พนิพา
ไม่ใช่
ไก่พนิพา
ไก่วรายุทธ
ไก่วรายุทธ
หรือเขาประกวด The Voice อะไรจำชื่อไม่ได้
ไก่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 
เฮ้ยทำไมมันหลุดไปไกลขนาดนี้
อันนี้แวบแวบหนึ่งเข้ามา
หัวไก่
ไหล
หัวไหล
หัวไก่ตัว
ตายแล้ว
หัวไก่
แป๊บนึงนี่ทีมงานถึงขั้นต้องเขียนว่าให้ใบ้ความจริงคนละ3 คำ เขียนว่าความจริงด้วยนะ
ทีมงานสงสารอ่ะ
คือเริ่ม
อะไรวะ
แล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะเอาความจริงอ่ะตามเขา
ถามความจริงอาภาพร
อาภาพร
เออ
เก่งสวยยูนิเวิร์ส
เก่งสวยยูนิเวิร์ส
สยามกลการ
โอ้โหสยามกลการครับ
สยามกลการ
นนท์ครับ
เห็ดเพาะ
เห็ด
ก็ความจริง
ระดับแชมป์นี่
ระดับแชมป์
สามคำ
ผมบอกความจริงไปเลยแล้วกัน
ครับ
เห็ดเพาะ
บอกชื่อไปเลยดีกว่า V Y O
โอ
เดี๋ยวนะเขามีแต่ V Violet นี่ V Y O
ที่เหลือคิดเอาเองนี่คือความจริงจากทั้ง5คนครับ
โอ้ตาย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 คือตอนนี้มันไอ้คำว่า world เนี่ยมัน world คืออะไรหรือเขาเคยไปประกวดเมืองนอกเหรอ
อ้าวเขาไม่ฟังพวกเราเลยเว้ย
แม่เคยไหมล่ะ
หลอกด่ากันตลอดเวลาผมชอบจังเลย
ประกบนักแสดงอีกโอ้ยใครอ่ะ
เอาชื่อเลยไหมจาก5คนนี้
อ่ะได้มา
ชื่อครับพี่เบนผมขอเป็นชื่อเลยแล้วกันครับ
แกล้งพี่คิว
อาภาพรนครสวรรค์
อาภาพรนครสวรรค์ครับพี่มาเรียม
พี่หายยังพี่หายอยู่
เสวตนันท์แม่ค่ะ
ครับผมครับโอ้โหโคตรโหดเลยพี่ซีครับ
อ๋อนี่คือแม่
จงคดีกิจ
พี่ปุ๊อัญชลีครับ
แสดงว่าคนนี้ไม่ใช่แม่พี่คิวแล้ว
พี่ตั๊กสิริพรครับ
แม่ตั๊กสิริพรครับพี่หอยครับ
อ้วนครับ
หมายถึงด่าตัวเองกันเหรอ
ใช่อ้วนช่วงนี้กินเยอะ
อ้วนไหน
ช่วงนี้กินเยอะอ้วนรีเทิร์น
อ้วน
อ้วนรีเทิร์นไหมล่ะ
แล้วประเด็นคือในขณะที่พวกเราหัวเราะกันออกเสียงดูหน้าพี่คิวเลย
เครียดมากตอนนี้
พี่อ้วนวารุณี
อ่ะพี่อ้วนวารุณี
พี่อ้วนวารุณีทั้ง5คนบอกชื่อแล้วครับตาพี่ต้องฟันธงแล้วครับ
ผมมั่วแล้วกันผมกลับไปเชื่อความรู้สึกมั่วของตัวเองนะปลาไก่ KPN
เฮ้ย
มันตกโปรไฟล์ยังไงวะพี่นี่เราพยายามบอกใบ้กันเยอะขนาดนี้แล้วนะ
ผมแบบแวบหนึ่งผมก็นึกถึงพี่ปุ๊อัญชลีนะแต่พี่ปุ๊ก็ไม่ได้เคยเล่นหนังอะไรหรือว่าหรือผมจำไม่ได้
เล่นกับพี่เบิร์ดไงที่ปากกันน่ะ ดูอยู่พอดูอยู่ตอนพี่เบิร์ดปากพี่ปุ๊อ่ะ
ชอบที่ก่อดูด้วยฟันธงเลยนะ
ผมเอา
ปล่อยจอยเลยคือมั่ว
ปล่อยจอยเลยผมมั่วเลย
นักร้อง
โอ้โห
พี่ไก่อะ
มาดูว่าจะ win หรือจะ fail ครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
สุดยอด
แม้จะเคยเจ็บ แม้จะเคยผ่าน แต่ใช่จะอ่านเธอได้เข้าใจ
โห
เธอยังยืนยันอย่ามองเธอในแง่ร้าย
อืม
เธอไม่ใช่ใครที่น่าหวั่นกลัว เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ
ไม่กี่คำ
เธอทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ
โห
หลงกลเธอแล้วทำไง ได้ จะถอนตัวแต่ใจ มันไม่ยอมห่างจะถอนตัวแต่ใจ
เอ้ ย ตอนแรกยังไม่มั่นใจนะพอเปิดมาเนี่ย <laughs> ก็ดีใจเลย
หลงกลเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตา
เจ็บนี้ไม่ถึงตาย
ย
โห
หลงกลเธอแล้วทำไง ได้
ขนลุก
จะถอนตัวแต่ใจ มันไม่ยอมห่าง
ร้องกันดีมาก
หลงกลเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง ลองดูอีกที
อื
เจ็บนี้ไม่ถึงตา
ม เก่งมากเก่งมาก <laughs>
โอ้โหพี่คิวคือสุดยอดอ่ะป้าไก่สวัสดีป้าไก่เป็นทางการนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ไก่ พี่ไก่
โอ้แล้วร้องนี่คือเป็นเวอร์ชัน มีความสุขมากในการฟังเพลงวันนี้ของทั้ง3คนเลยอ่ะ คือช็อกที่ทายถูกอ่ะ
ใช่ โอ้ไม่ยอมฟังใครด้วยนะ
เป็นไงเมื่อกี้คือสะใจมากเลยพี่
ลองเชื่อความรู้สึกคือแวบแรกสารภาพเลยเรานึกถึงพี่ตงอยู่แล้ว
ครับ ครับ
พี่ตงเหน่งแบบ
ครบเครื่องทุกอย่าง
พอผมถามพี่เขาบอกมีการประกวดขึ้นมาเราก็
โอ้ใบดีมากระดับแชมป์การประกวด
ใช่ผมเลยบอกผมเชื่อซีเมื่อกี้เขาเป็นอัญชลีใช่ไหมแต่ในคุณป้าชื่ออัญชุลีใช่ไหมฮะ
ครับ
อัญชุลีออนค่ะ
เห็นไหมก็เลยเอาวะมั่วดู
โอ้ยเก่งมากอ่ะคือเชื่อเซนส์ตัวเองอ่ะ ขออนุญาตนะครับทีมงานนะครับเอาหน้ากากมาให้ทั้งคู่ได้ใส่ก่อนเลยนะครับ คือสำหรับรายการนี้นะเอาจริงๆนะคนที่เชื่อเซนส์ตัวเองอ่ะส่วนใหญ่จะถูก
ใส่แมสใส่แมส อ่า
เพราะว่าพอมาโดนปั่นจากพวกเราปั๊บเราจะมีภาพให้แบบให้เขาเดินตามอ่ะพอเขาเดินตามมาปั๊บหลงทางทันที
ใช่
ใช่
ป้าไก่วันนี้ที่ต้องมาร้องกับพี่คิวกดดันไหมฮะ
กดดันเพราะว่าต้องพยายามแบบหลอกไม่ให้เขาจำเสียงได้เพราะว่าเขาไปดูละครเวทีที่เล่นไงคะ
ครับ
อืม
กลัวเขาจะจำเสียงได้
แล้วก็แวบขึ้นมาจริงๆขนาดแวบเดียวนะ
ใช่ค่ะ
เคยร้องเพลงด้วยกันไหมครับป้าไก่
ไม่เคยเคยแต่ร้องงานเดียวกันนะคะ
เป็นยังไงครับพี่คิวพอร้องกับป้าไก่
ถือเป็นเกียรติเพราะผมแอบชื่นชมพี่เขามานานแล้ว
เหมือนกันเลยค่ะ พอได้รับติดต่อมาร้องรายการร้องข้ามกำแพงนะคะก็ดีใจดีใจมากอยู่แล้วนะคะ แล้วพอทราบว่าเป็น
คิว
หนูคิว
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 พอทราบว่าเป็นน้องคิวนี่แบบดีใจมากเลยเพราะว่าเราชอบเขามาตั้งแต่เพลงถ้าหากว่าเพลงนี้แต่งให้ดูโหแบบว่าชอบมาก
โอ้อันนั้นเพลงรุ่นเดอะเลย
น้องชายของลูกศิษย์ด้วย ก็จะแบบว่าก็จะฝากพี่สาวเขาไปเรื่อยว่าชอบนะชอบนะปลื้มพอได้ร้องกับเขานี่คือแบบดีใจมากเพราะว่าเสียงเขาเพราะมากอะค่ะ
ใช่
ดีใจที่สุดเลยค่ะวันนี้
เป็นเกียรติของพวกเราเช่นกันได้ฟังเพลงเพราะๆจากคุณทั้งคู่ครับ ตามคำใบ้ก็คือดังระดับโลกเลยทำได้ครบทุกอย่าง สีผมสีดำแล้วก็น้ำตาลออกไปทางแดง บางคนที่อาจจะยังไม่รู้ดังระดับโลกนี่คือเรามีผลงานอะไรนะครับป้าไก่
เราได้ไปแสดงคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศนะคะเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ย
30 กว่าปีที่แล้ว
ใช่ค่ะไป 3 ประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ภาพยนตร์ที่แสดงที่ได้100 กว่าล้านนะคะ ก็ไปถึงเมืองนอกดังถึงต่างประเทศ
นั่นก็คือเรื่อง
น้องพี่ที่รักค่ะ
นี่
น้องพี่ที่รักอ๋อที่
ข้อมูลจริงทั้งหมดวันนี้ปลื้มใจมากสำหรับรายการนี้นะ
พี่ซันนี่เล่นปะ
และเทปวันนี้ด้วยเพลงเพราะ
ใช่ดิ
เลยทั้ง3เพลงอ่ะให้พี่คิวได้พูดถึง
ยังไม่ได้ดูเลยเรื่องนั้น
วันนี้ให้เกียรติมาอยู่หลังกำแพงของพี่คิวครับ
น่าสนุกมาก
เป็นเกียรติมากครับก็ส่วนตัวไม่ได้ร้องเพลงกับเรียกว่าอะไรอะมนุษย์จริงๆด้วยกันมาหลายเดือน
เยอะ
อันนี้
เข้าใจได้เข้าใจได้
นึกออกใช่ไหมคือมันจนแบบว่ะลืมไปเลยวันนี้นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้จับไมค์และร้องเพลงแล้วก็ได้ร้องกับนักร้องที่มีคุณภาพดีใจที่คนทางบ้านได้ดูได้ฟังความสุขความบันเทิงของนักร้องคนหนึ่งที่จะมอบให้ได้นั่นมันคือหน้าที่ของศิลปินแล้วก็คือมาแค่ตรงนี้ก็ดีใจแล้วที่ทุกคนได้ฟังและได้สนุกกับรายการนี้ครับ
เยี่ยมมากครับมันเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับคนทางบ้านคุณมีความสุขอยู่แล้วครับคุณได้ฟังเพลงเพราะๆเห็นเรื่องราวที่เราเล่นกันสนุกสนานแต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วนักร้องอ่ะเครียดนะ
<laughs> อยากร้อง
ไม่ได้ร้องเพลงอ่ะมันคือสิ่งที่เขาทำมาตลอดชีวิตในการดำเนินชีวิตของเขาเป็นการประกอบสัมมาอาชีพอ่ะและไม่ได้ทำอ่ะวันนี้อย่างน้อยมันเป็นช่องทางเล็กๆที่ทำให้คุณมีความสุขได้และอย่างน้อยๆการที่คุณดูมันทำให้เราได้มีความสุขด้วยเช่นกันในการร้องเพลงวันนี้นะครับเราก็ต้องช่วยๆกันนะครับในช่วงนี้ให้ทั้งคู่ได้ฝากผลงานครับเริ่มจากพี่คิวก่อนเลยฮะ
ผลงานใหม่อาจจะยังไม่มีฮะแต่ก็ถือเป็นโอกาสดีถ้าทุกคนลองย้อนเวลากลับไปดูว่าวงฟลัวชุด1ชุด2ชุดอะไรมันมีเพลงอะไรบ้างอะไรเงี้ยใน YouTube หรือ B5 ก็ตามหรือเพลงประกอบละครอะไรที่ผมเคยร้องไว้ก็ช่วงเวลานี้ลองไปติดตามดูพิมพ์คุณคิววงฟลัวคุณอะไรก็ได้
ติดตามได้นะครับหรือว่าใน Instagram ก็ได้
Instagram ก็ได้ครับ
ป้าไก่แหละครับ
ค่ะก็ตอนนี้ป้าก็มีผลงานที่เพิ่งจะเข้า Netflix นะคะเรื่อง Ghost Lab นะคะแล้วก็ภาพยนตร์หนึ่งที่
เฮ้ย Ghost Lab
มาประมาณปลายปีแต่ต้องอุบ
ผมดูแล้วนี่
นะคะแล้วก็เพลงที่ทำอยู่ก็อุบไว้ก่อนอีกแล้วค่ะ
คือสรุปป้ามีอะไรจะบอกผมบ้างไหมครับป้า
เขาจะอุบไว้
คือตอนนี้อุบไว้ก่อนเขาไม่ให้บอก
อย่าบอกนะนี่พี่อุบวิริยะนะ
นั้นอุบวิริยะ
อะไรนะอะไรนะ
โอ้โทษทีครับ
อุบ
เล่นไปก่อนเล่นเอามือเอามือ
เสียแล้วเอาไปก่อนเอาไปก่อน
คือไปขยี้เลยอ่ะ
เนี่ย
ติดตามก็ปลายปีนะจะได้ฟังผลงานแล้วก็รับชมผลงานของป้าไก่นะครับติดตามผลงานของทั้งคู่ครับและเซอร์ไพรส์มากที่ทายถูกแบบไม่น่าเชื่อครับ
ค่ะ
อย่าลุมนอน
คุณลิซิวปิน
เอ๊ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ครับรายการร้องข้ามกำแพงต้องขอขอบคุณศิลปินทุกท่านนะครับที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับ
ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับพี่คิวนะครับผมก็ทายถูกเป็นคนเดียวที่ทายถูกจาก3คนนะครับผมก็อีก2คนทายผิดนะครับผมเป็นการเชื่อเซนส์ตัวเอง แต่จริงๆการเชื่อเซนส์ตัวเองก็ผิดมาหลายคนนะฮะ ไม่ฟังคนอื่นที่ใบ้แล้วก็มาเชื่อเซนส์ตัวเอง ก็ผิดนะครับผมก็มีเยอะเหมือนกันแต่อันนี้เชื่อเซนส์ตัวเองแล้วแบบ มันคงแบบมันคงตรงจริงๆแหละเหมือนตอนที่ผมฟังพี่นนท์นะครับผมมันก็เลยรู้สึกอย่างนั้นก็เลยเลือกอย่างนั้นนะครับผมก็เลย ออกมาดีมากๆแล้วก็ร้องเพราะมากๆเสียงสูงมากๆเนี่ยผมพี่คิวร้องเสียงสูงแล้วเขาเสียงเขาแบบ เสียงเขาน่าฟังมากๆนะผมไม่รู้ว่าเพลงใหม่ล่าสุดเอ๊ะเพลงมันมีเพลงนึงที่ผมฟังอ่ะไม่รู้ตอนนี้ที่มันกำลังฮิตกันอยู่แต่ไม่รู้ร้องยังไงผมลืมไปแล้ว ฟังผ่านครั้งสองครั้งแต่รู้สึกว่าเพลงนี้มันเพราะแล้วเหมือนมัน จะแบบ น่าจะเป็นกำลังเป็นที่กำลังฮิตในยุคนี้กลัวหรืออะไรไม่รู้อะผมไม่แน่ใจอะ แต่เพราะมากๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าใช่ของพี่คิวหรือเปล่าเนี่ยผมแต่ว่าเพราะมากๆ แล้วก็ป้าไก่นะผมร้องดีมากๆร้องเสียงดีมากๆเนี่ยผมโอ้แล้วก็เพิ่งรู้ รายละเอียดต่างๆเพราะว่า ไม่ได้ติดตาม เมื่อกี้เขาประกวดอะไรนะ KPN เหรอ KPN ผมก็ไม่ได้ติดตามเนี่ยผมก็ได้รู้จักเนี่ยผมนักร้องที่ฝีมือคุณภาพอีกคนหนึ่งนะครับผมสุดยอดมากๆก็วันนี้ก็มามีความสุขกันมากๆแล้วนะครับผมก็ได้ดูพี่นนท์ด้วยพี่นนท์ก็ปล่อยมุก ไม่ยั้งนะครับผม หาบ้างไม่หาบ้างนะครับผมเช่นอันสุดท้ายนี่คือ แก้วนะครับแต่ว่า <laughs> เล่นไปก่อนพี่นนท์เล่นไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันก็ฮาเพื่อมันฮาเพื่อฮานะครับผมเป็นมุกเผื่อไว้ แล้วก็ทุกคนก็พร้อมจะซ้ำน้อง <laughs> พี่นนท์เล่นไปเยอะมากนะผมเล่นปล่อยไปเยอะมากนะพอผิด พอแก๊กนิดนึงนะครับผมก็ทุกคนก็จะจ้องจะแกล้ง <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ใครอยากให้ reaction ร้องข้ามกำแพงอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย